ขออย่าให้เรากลัวอุปสรรค ในบางครั้งชีวิตเลี่ยงอุปสรรคไม่ได้ ขอให้เราเข้มแข็งเหมือน Caleb นะครับ ขอให้เราขอพระเจ้าว่า ตราบใดที่พระองค์อยู่กับเราและตราบใดที่เราไม่กบฏกับพระองค์ ภูเขาไม่ใช่อุปสรรคแต่ภูเขาคือโอกาส ที่เราจะได้ครอบครอง สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ครั้งที่แล้วเราได้ ดูชีวิต เมื่อ วัยชราที่รับใช้งานใหญ่ของพระเจ้าของ โมเสสและอาโรนคนอายุ แปดสิบ กับ แปดสิบห้า ที่จะต้องเข้าเฝ้าฟาโรห์ เพื่อที่จะ นำคนอิสราเอลเดินผ่านถิ่นทุรกันดารอีก สี่สิบ ปี ที่จะเข้าสู่แดนคานาอัน วันนี้มาอีกคนหนึ่ง เป็นเรื่องราวตอนที่เขาชราแล้วเช่นเดียวกัน คนนี้เป็นคู่หูของโยชูวา สองคนนี้มีวรรคทองของชีวิตด้วยกันทั้งคู่นะครับ โยชูวามีวรรคทองที่เรารู้จักกันดีในโยชูวาบทที่ ยี่สิบสี่ ข้อที่ สิบห้า บอกว่าแต่สำหรับข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้าเราจะรับใช้พระเจ้า ใช่ไหมครับจำได้เนาะ ส่วน Caleb เราไม่ค่อยรู้วรรคทองของเขา Caleb ก็มีวรรคทองของชีวิตเช่นเดียวกันนะครับ ในโยชูวาบทที่ สิบสี่ ข้อที่ สิบสอง Caleb พูดว่า now therefore give me this mountain give me this mountain วันนี้เราจะมาขยายความและมองเห็นถึง พลัง อันไม่จำกัด ของ Caleb นะครับในวลีวรรคทองของชีวิตของเขาว่า give me this mountain พี่น้องคงจะจำได้นะครับเริ่มต้นที่กันดารวิถีบทที่ สิบสาม ตอนนั้นโมเสสได้นำคน ผ่านถิ่นทุรกันดาร แล้วก็ ส่ง ผู้แทนคือสปายสิบสองคนเป็นหัวหน้าของสิบสองเผ่า เพื่อที่จะไปสอดแนมดูว่าคานาอันอุดมสมบูรณ์มากน้อยเพียงไร เหมาะที่จะเข้าไปยึดครองหรือต่อสู้กับคนในพื้นที่ไหม ก็ส่งคนไปสิบสองคนในสิบสองคนนั้นน่ะนะครับ ก็มีพระเอกอีกสองคน ก็คือ Caleb กับโยชูวา โยชูวานี่เดิมชื่อว่าโฮเชยา บุตรนูนนะครับ Caleb ก็เป็นบุตรเยฟุเน Caleb เป็นคนเผ่ายูดาห์นะครับ เป็นคนเผ่ายูดาห์ สิบสองคนที่เป็น spy ที่โมเสสใช้ไปนี้ สิบคนเมื่อไปสอดแนมดูแผ่นดินคานาอันก็เห็นว่าอุดมสมบูรณ์จริง แต่ว่าคนเมืองคนพื้นถิ่นที่อยู่ในบริเวณนั้นเข้มแข็งเหลือเกิน บ้านเมืองก็มีกำแพงที่เข้มแข็งแข็งแกร่ง ยากที่คนอิสราเอลซึ่งเดินผ่านถิ่นทุรกันดารมาไม่มีอะไรอยู่ในมือเลย วันวันหนึ่งก็คิดแต่หาอาหารอย่างเดียวก็ก็ ก็หมดเวลาแล้วเนี่ยนะครับ สิบคนมองว่า เป็นไปไม่ได้ที่จะต่อสู้กับคนในพื้นถิ่น แต่ Caleb กับโยชูวาตรงกันข้ามนะครับ เขากลับพูดไว้นะครับว่าให้เราขึ้นไปทันทีและยึดเมืองนั้นเพราะเรามีกำลังสามารถที่จะเอาชัยชนะได้ และก็เบื้องหลังของ Caleb นั้นและก็โยชูวานั้น สองคนนี้ ได้พูดว่า ถ้าพระเจ้าพอพระทัยในพวกเราพระองค์จะทรงนำเราเข้าไปในแผ่นดินนี้และทรงประทานแก่เราในกันดารวิถีบทที่สิบสี่ข้อที่เจ็ด เขาเชื่อว่าถ้าพระเจ้าพอพระทัยแผ่นดินนี้ ไม่พ้น เอื้อมมือของพวกเขา และเขาพูดในข้อเก้าว่าขอแต่ อย่าให้เรากบฏต่อพระเจ้าเท่านั้น อย่ากลัวชาวแผ่นดินนั้นเพราะเขาทั้งหลายเป็นขนมของเราแล้วล่มฤทธิ์ของเขาเป็นศูนย์ไปแล้ว พระเจ้าสถิตฝ่ายเราอย่ากลัวเขาเลย สองคน หนุ่มสองคนนี้ก็พูดในสิ่งที่คนละมุมกับอีกสิบคน พระเจ้าพอพระทัย โยชูวาและ Caleb มากนะครับ และก็ ในที่สุดพระเจ้าและโมเสสก็ได้เคยพูดกับ Caleb ว่า เท้าท่านเหยียบไปที่ดินแดนไหน ดินแดนนั้นต่อไปจะเป็นของท่านนะครับอันนั้นก็เป็นสัญญาก่อนที่จะเข้ายึดคานาอันนะครับ หลังจากที่ ยึดคานาอัน เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็มีการแบ่งสรรปันส่วนกันนะครับในโยชูวาบทที่สิบสี่ ก็เป็น เป็นเวลาแห่งความสงบ เมื่ออิสราเอลเข้าไปยึดพื้นที่ในคานาอันได้ โยชูวาซึ่งเป็นผู้นำก็ได้เริ่มแบ่งพื้นที่ให้กับเผ่าต่างๆได้ทำกินกัน นะครับทุกอย่างก็ลงตัว แต่ในบทที่สิบสี่ นะครับบทที่สิบสี่ข้อที่เก้าเนี่ยนะครับ Caleb ก็ได้เข้าไป เข้าไปหาโยชูวา แล้วก็ขอพื้นที่ ที่เขาอยากได้ นะครับพื้นที่ที่เขาอยากได้ พื้นที่ที่ Caleb อยากได้เนี่ยเขามองไปที่ภูเขาลูกหนึ่งเทือกเขา ในตรงนั้น มีเมืองของอานาคชื่อเมืองกริยาตอาราบานะครับ เป็นเมืองของเผ่าอานาค และก็ Caleb ผ่านไป เมื่อตอนที่เขา ไปสอดแนม Caleb อายุสี่สิบปีนะครับในโยชูวาบทที่สิบสี่ ข้อที่เจ็ด เมื่อโมเสสผู้รับใช้ของพระเจ้าได้ใช้ข้าพเจ้าไปจาก คาเดชบาร์เนียเพื่อสอดแนมดูแผ่นดินข้าพเจ้ามีอายุสี่สิบปี สปายทั้งสิบสองคนไปเริ่มต้นซุ่มที่คาเดชบาร์เนีย สอดแนมดูแผ่นดินที่เบื้องล่างคือคานาอัน ตอนนั้นโมเสส สี่สิบปี และในข้อเก้าบอกว่าในวันนั้นโมเสสได้ปฏิญาณว่า แท้จริงแผ่นดินซึ่งเท้าของท่านได้เหยียบย่ำไปนั้นจะเป็นมรดกของท่านและบุตรหลานของท่านสืบไปเป็นนิจเพราะว่าท่านติดตามพระเยโฮวาห์พระเจ้าของข้าพเจ้าอย่างสุดใจ นั่นคือชีวิตของ Caleb ที่โมเสสได้เห็นว่า Caleb ติดตามพระเจ้าอย่างสุดใจโยชูวาติดตามพระเจ้าอย่างสุดใจสองคนนี้ เป็นผู้นำแห่งจิตวิญญาณ และผู้นำการรบที่ติดสนิทกับพระเจ้ามาก เป็นสัญญาของโมเสสว่าต่อไปในอนาคตยึดได้เมื่อไหร่แผ่นดินที่ท่านเหยียบ ตรงไหนเป็นของท่านนะครับ วันนั้น Caleb ก็เข้าไปหาโยชูวาและ ได้พูดกับโยชูวาว่า ในข้อที่สิบนะครับบอกว่าและบัดนี้ดูเถิดพระเจ้ายังทรงให้ข้าพเจ้ามีชีวิตอยู่ตลอดสี่สิบห้าปีนี้ จากอายุสี่สิบปีที่ไปสอดแนมที่คาเดชบาราเนีย จนมาถึงวันนี้ที่แผ่นดินสงบเนี่ย เขาอายุแปดสิบห้าปี Caleb แปดสิบห้าปีแล้วสี่สิบห้าปีที่รอคอยสี่สิบห้าปีที่มีความหวังในเทือกเขาตรงนี้ที่อยากจะได้เป็นกรรมสิทธิ์ วันนี้ อายุแปดสิบห้า Caleb ได้เข้าไปขอโยชูวาว่านี่แน่วันนี้ข้าพเจ้ามีอายุแปดสิบห้าปีแล้วในข้อที่สิบเอ็ดนะครับโยชูวาสิบสี่ข้อที่สิบเอ็ด Caleb พูดว่าข้าพเจ้ายังมีกำลังแข็งแรงเช่นเดียวกับวันที่โมเสสได้ใช้ข้าพเจ้าไป กำลังของข้าพเจ้าในการทำศึกสงครามหรือออกไปและเข้ามาเดี๋ยวนี้ก็เป็นเหมือนครั้งนั้น ยังรบได้ ยังแข็งแรง ยังเป็นนักรบเหมือนเดิมยังรบได้เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นขอมอบแดนเทือกเขานี้ซึ่งพระเจ้าตรัสในวันนั้นให้แก่ข้าพเจ้า เพราะท่านได้ยินในวันนั้นแล้วว่าคนอานาคอยู่ที่นั่นมีหัวเมืองใหญ่ที่มีกำแพงล้อมอย่างแข็งแรงชรอยพระเจ้าจะทรงสถิตกับข้าพเจ้าข้าพเจ้าก็จะขับไล่เขาออกไปได้ดังที่พระเจ้า ตรัสไว้แล้ว ขณะที่เผ่าต่างๆได้จัดสรรปันส่วนที่ดิน ที่ไม่ต้องมีสงครามกันอีกต่อไปแล้ว แต่ Caleb ยังมองไปที่ that mountain เขาไปหาโยชูวาว่า give me this mountain แต่ในเทือกเขาตรงนั้นน่ะมันมีเมืองของ คนอานาคยังอยู่เป็นเมืองใหญ่มีกำแพงล้อมรอบมีความแข็งแรงอยู่ นั่นหมายความว่า Caleb ยังพร้อมที่จะต่อสู้ Caleb ไม่ได้ต้องการอะไรที่ง่ายๆในชีวิตของ Caleb นะครับ โยชูวาเมื่อได้ยิน Caleb พูดอย่างนั้นโยชูวาก็อวยพรและก็ยกเมืองเฮโบรน ให้กับ Caleb คือเมืองนั้นนะครับครีคริยาต อาราบาตรงนั้นเนี่ยนะครับกับเฮโบรนนี่คือเมืองเดียวกัน นะครับอิสราเอลจะเรียกเมืองนั้นว่าเฮโบรนนะครับ เฮโบรนนี่ในอดีต ในอดีต อับราฮัมเคยซื้อที่ดินตรงนี้ แล้วก็ฝังซาราและต่อมาเมื่อท่านเสียชีวิต ลูกหลานก็พาอับราม มาฝังที่ที่เมืองนี้ที่เฮโบรน แต่อานาคเรียกเมืองนี้ว่าคริยาตอาราบานะครับ สองเมืองนี้ เป็น เมืองเดียวกันนะครับและเป็นประวัติศาสตร์ Caleb ได้มองเห็นตรงนี้ และเขาอยากได้ เราดูชีวิตดูใจของ Caleb สิครับคำพูดของเขาว่า give me this mountain มันเท่ากับ give me hardest fight ขอมอบการสงครามที่ยิ่งใหญ่ให้กับข้าพเจ้า Give me this biggest of struggle ขอมอบอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ให้กับข้าพเจ้า Give me this mountain ภูเขาลูกนี้ไม่ใช่ได้มาง่ายๆภูเขาลูกนี้คือการศึกสงครามที่รออยู่ภูเขาลูกนี้คืออุปสรรคที่รออยู่ Caleb ขอของยากครับ ในชีวิตของ Caleb ตั้งแต่หนุ่มจนแปดสิบห้าปี Caleb ไม่เคยขอของง่ายเลย ขณะที่สิบสองคน spy สิบคนบอกว่า คนพื้นเมืองและอานาค เป็นยักษ์ และคนอิสราเอลเป็นตั๊กแตนโม ยักษ์มันจะกระทืบตั๊กแตนโมตายเสียเท่านั้นเอง แต่ Caleb กับโยชูวาบอกว่า พวกนี้เป็นขนม ถ้าพระเจ้าอยู่ด้วยพวกนี้เป็นขนม และ เมื่อโยชูวายก ภูเขานี้ให้กับ Caleb นะครับ นั่นก็คือ Caleb นำสงครามเข้าไปต่อสู้กับ คนอานาคนะครับ ถัดมาอีกบทหนึ่งคือโยชูวาบทที่สิบห้านะครับ Caleb ชนะเฮโบรนและเดบีนะครับ ที่คือคิริยาตอาราบาที่เมืองเฮโบรนเนี่ยนะครับ Caleb ได้ขับไล่บุตรทั้งสามของอานาคออกไปจากที่นั่นคือเขชัยอหิมานและทันไมผู้เป็นพงพันธุ์ของอานาคและท่านขึ้นไปจากที่นั่นต่อสู้กับชาวเมืองเดบี เมืองเดบีเดิมชื่อว่าเมืองคิริยาตเซเฟอร์ในที่สุด Caleb เข้าไปที่ภูเขาและยึดเมืองของอานาคได้ทั้งหมด นั่นคือ ความ รอคอย ความตั้งใจสี่สิบห้าปีจากอายุสี่สิบจนถึงอายุแปดสิบห้าปี Caleb ต้องการภูเขาลูกนี้ และในที่สุดด้วยความมุ่งมั่นด้วยความแข็งแรงด้วยความเชื่อและพระเจ้าสถิตกับ Caleb เขาทำการเหล่านี้ได้สำเร็จ พี่น้องครับ Caleb สอนอะไรเรา เวลาเราขอกับพระเจ้าเราขออะไรครับเราขอของง่ายใช่ไหมครับ ขอของง่ายไหม เราเคยขอยากๆไหมเราเคยขอให้อุปสรรคให้ข้าพระองค์เผชิญอุปสรรคพระเจ้าขอประทานให้ข้าพระองค์มีชีวิตที่ต้องผ่านการต่อสู้อยู่ตลอดเวลา เราไม่ได้ขออย่างนั้นแต่ Caleb กำลังสอนเราว่า เขาพร้อมที่จะ เผชิญ กับของยาก เพื่อสิ่งที่ดี และที่เมืองเฮโบรนเนี่ยในที่สุดนะครับในถัดเวลาถัดมานี่ก็คือเป็นเมืองหลวงของดาวิด ก่อนที่ดาวิดจะครองแผ่นดินอิสราเอลได้ทั้งหมดเนี่ย ดาวิดก็ เป็นกษัตริย์ส่วนหนึ่งขึ้นครองราชย์และก็ มาประทับที่เมืองเฮโบรน ก่อนที่จะไปอยู่ในเยรูซาเล็มในตอนหลังนะครับเฮโบรนกลายเป็นประวัติศาสตร์ เฮโบรนเป็นที่ฝังหลุมศพของอับราฮัมบรรพบุรุษของคนอิสราเอล เฮโบรนเป็นเมืองที่ Caleb ขอ โยชูวาว่าขอเขา ครอบครองเมืองนี้ และเฮโบรนก็เป็นเมืองของดาวิด เฮโบรนปัจจุบันนี้เป็นที่ท่องเที่ยวนะครับ ก็อยู่ใน mountain นี่แหละครับ เพราะฉะนั้น give me this mountain ขออย่าให้เรากลัวอุปสรรค ในบางครั้งชีวิตเลี่ยงอุปสรรคไม่ได้ ขอให้เราเข้มแข็งเหมือน Caleb นะครับ ขอให้เราขอพระเจ้าว่า ตราบใดที่พระองค์อยู่กับเราและตราบใดที่เราไม่กบฏกับพระองค์ ภูเขาไม่ใช่อุปสรรค แต่ภูเขาคือ โอกาส ที่เราจะได้ครอบครอง ขอพระเจ้าอวยพระพรกับพี่น้องนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามและพบกับธรรมสบายสบายสไตล์ลุงยุได้ตอนต่อไปครับสวัสดีครับ